มาเบิ่งสวนยาพี่น้อง สวนยาประธานฮ่างหอย ผู้ใดขึ้นรถเสียงดังแล้ว เอา ผู้ใด เดี๋ยว โอ้โห โอ้ย พอสด โอ้ สด โอ้ย ดูยากกันนะ กลัวหัวนะ โอ้ย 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 กางเกงในหมด โอ้ย โอ้โห โอ้โห พี่น้อง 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 ยัง โอ้โห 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 ยัง ซื้อหยังมาฝากเขานั่น โอ้โห สจ. ตัวนี้ โอ้โห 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 มันยังอันนั้น โอ้ เพิ่นเปลี่ยนสีแล้วพี่น้อง เพิ่นเปลี่ยนสี เพิ่นสิให้เขาใส่ให้นะครับ ซื้อมาให้เขาใส่บ่หรือจั่งใด ซื้อให้เขาใส่แล้วมาเอาคืนมื้อใหม่ได้ เบิ่งลักษณะนี้ เออ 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 ยังเด้อ เฮ้ย โอ้โห แม่นอยู่บ่ พสจ. นะ โอ้ย โอ้ย ก็ไปเมืองใหม่นะแม่ โอ้ย โนหาครัวด้วย มาส่งกันยังอยู่นี่ โอ้ย โพโพด
นะครับ ผมเป็น FC ปอบดำนะฮะ ตอนนี้ปอบดำเริ่มหัวล้านออกแสงแล้วนะฮะ ไป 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 แล่นแม่ปอบ ปอบดำ ปอบดำ ว้าว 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 ไปไส ไปไส กรรมกร
กินกันฝากเนื้อฝากตัว